พันห้าแล้ว
กี่บาท
เออเอาจากบ้านไปเอง อ่าหกสามศูนย์
ห้าพันหกร้อยสามสิบ สุนีรัตน์
นั่นแหละ
โรงเรียนเปิดมาได้เต็มเลย
ฮะ
ว่าตั้งโรงเรียนเปิดมาเต็มเลย
นั่นเลยวันนั้นมันมาตัวแม่ป่าไปอ่ะห้องยังตัวตะไปอ่ะเร็วๆนะ ตัวว่าตะไปอ่ะตอนนู้นมันไม่มีมันไม่มีแก่ๆเลยว่า เราไปแค่ไปอ่ะตอนนี้แหละ
นี่ตามไม่มูลตึ้งเลย
ใช่ มันตอนนั้นเอาล้วนไปอ่ะเดินเลยแก่ๆ
ไม่เขาก็
พวกกิน
ต้มแล้วลงหน้าแต่ได้ไม่รู้ว่าตายแล้วทุกเก็บมันดึงเลย
ไม่หรอกมันจำก็ได้เลย
เขาเอาผันเยอะ
จำมาเลย
ผันเยอะใจดีเลย
คือว่าเราเอาเนี้ยมันจำไม่พ้น
ใจดีคนนั้นน่ะเล่งอ่ะ แต่มีหัวใจก็ได้อีอีอีผันไปน่ะ หัวใจก็ได้หัวใจ
คือตักผ้าข้างหลังก็มีไอ้ยอดเย็นอย่างนี้
ได้มาพัน สามสิบบาท
ขอช่วยหน่อยครับ ครับ
สามสิบบาท
มีแต่รถเข็นไหมดิข้างล่าง
ของกินมันต้องกลัวว่าของยิ่งมันน่ากินอะไรเยอะ